ผมก็เป็นแค่พ่อคนหนึ่ง ที่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองมาตลอด บางครั้ง สิ่งที่ผมทำก็เพื่อไม่ให้เขาต้องลำบาก
ตำรวจรู้ขั้นตอนการทำงานของกลุ่มทุจริตนี้แล้วท่าน
นี่ลูกดูดิ ถ้ามันทำดีกว่านี้ มันก็ไม่โดนเขาจับได้หรอก นี่ลูก
ผมขอโทษนะพ่อ
เออไม่เป็นไรพ่อคุยกับอาจารย์เรียบร้อยแล้ว ทีหน้าทีหลังอะทำอะไรก็ระวังดีๆแล้วกันอย่าให้เขาจับได้ ฮัลโหลกิตเฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากนี่ถ้าไม่ได้กิตพี่แย่เลย
ถึงแม้ว่ามันจะผิดแค่ไหน แต่ผมก็ทำเพื่อลูก
พ่อผมไปแล้วนะ
เออ ไงก็ดีๆแล้วกัน พ่อฝากไว้ให้แล้วอย่าให้เสียชื่อพ่อล่ะ
นะครับ
อืม
หยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ต้น
พ่อ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณครับใจเย็นก่อนครับคุณ
จับลูกผมทำไมอ่ะ ต้น
ลูกคุณโกงเงินบริษัท
พ่อ ผมขอโทษ ผมรอบคอบที่สุดแล้ว ขอตัวนะครับ
ต้น
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะไม่ทำร้ายเขาอย่างนี้ มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดกับเขา พ่อขอโทษ